สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกมคนเจ๋งป่าหิมพานต์
ฮะเขาบอกป่าหิมพานต์แต่อันนี้มันไม่เห็นอยู่ป่าหิม
เฮ้ยไม่ใช่จริงๆแล้วอ่ะเขาแค่คนเจ๋งหิมพานต์แต่ไอป่าผมมาเติมมาให้
อ๋อ อ๋อผมก็ตกใจโอ้โห
เกมนี้มันเกมแบบว่าคนสร้างน่าจะคนสร้างเดียวกันกับผีหลอกวิญญาณหลอนหรือเปล่า
อ๋อแสดงว่าเป็นคนไทยใช่ไหม
เป็นเกมสร้างจากคนไทยบอกเลยว่าเกมนี้แม่งฮาแม่งสนุกแน่นอนอ่ะ
โอเคโอเค
ไปดูกัน
สวัสดี
เฮ้ย
ผมได้ยินมาว่าคุณคือคนเจ๋งจากป่าหิมพานต์
คนเจ๋งจากป่า
ผมมี
อ๋อ
หิมพานต์
เรื่องอยากขอร้อง ตอนนี้ชายที่ชื่อว่าจอห์นซีน่าได้
จอห์นสีหน้า
จอห์นซีน่า
เกินเหตุอันควร
เฮ้ย
เขาได้ครอบครองมณีสีฟ้าที่มีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรง
เราจะไปปราบจอห์นซีน่าเหรอ
<laughs>
คุณต้องไปหยุดเขา
ไปหยุดเขาเหรอ
เพราะฟ้านั้นส่งมาให้คุณล้างบางคนเลว
<laughs> ฟ้าส่งมาให้เราล้างบางคนเลวอ่ะทุกคน
โอ้โห
โอเค
โอเคอันนี้ยังไง
ฮะ
ล็อก
ล็อกเหรอ
โหมีล็อกด้วย มีความแบบล็อกเขอ สำเนียงไทยแต่เขอ
ล็อก
ล็อก
โอเค
ได้รับกุญแจ
ได้รับกุญแจ
โอ้ยมีเสียงได้ล็อกกุญแจ
<laughs> ประตูโอเคตอนนี้เราอยู่ในห้องนะ มีที่นอน
น่า กับเตียงตู้เย็นโอ้โห
ตู้เย็น เบอร์6
เบอร์6ไม่ใช่เบอร์5เบอร์6แทน
ประหยัดไฟเบอร์ 6ต่อยได้ไหม
โอเค เอ้ย <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย
ตู้เย็นพังทีวีล่ะ
เอาโอ้ ระเบิดเลย
ต่อยทีวีระเบิดเลยโอเคน่าจะออกไปข้างนอกก่อน
โอ้โอ้
สำรวจรอบบ้าน
มีต้นกล้วยเหมือนบ้านเราเลยอะ
เอ้ยมีป่าไผ่มีต้นกล้วยนะ
ใช่
ไม่ธรรมดาเหมือนกันเฮ้ยนี่ต้นกล้วยเยอะเฮ้ยมีโอ่งด้วย
เขาสร้างมาดี เอ้ยองค์มังกรมั้ยเนี่ย โอ้
โอ้โห
ย พลังโคตรเยอะต่อยองค์แตกเลย
เป็นไง หมัดรุนแรงมากมา
แต่เราเหมือนไซตามะอ่อนกันดูหน้าโหลด
ไปทางไหน ฮะ
เออ
เด็กช่าง
อะไรอ่ะเอ้ยเด็กช่าง
เด็กช่าง
เด็กช่างเอ้ย
เอ้ยอาคีสาแสง
เอ้ยอาคามาแสง
เอ้ยมันถือเอ้ยนี่แหละนี่แหละ
เอ้ย เอ้ยพ่อระวังพ่อระวังเอ้ยเอ้ยสวยเอ้ย
นี่นี่ เอ้ยมันใช้โคมแฝกตีเรา
ยัง โอ้เปิดมาก็เจอเด็กช่างเลยนะครับเนี่ย
เด็กช่างใช้โคมแฝกตีเรา โอเคเนี่ย
ป่าหิมพานต์ยินดีต้อนรับโอเค
ป่าหิมพานต์ยินดีต้อนรับโอเค ไปต่อเสาไฟแต่ไม่มีสายไฟนะ
ไป สำรวจ แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ประเทศไทย
ตอนนี้เราเป็นนักรบในดงกล้วยทุกคน
ใช่นักรบหัวโล้น
อ้าวเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยสวยดิสวยดิสวยดิเอ้ย
เอ้ย เอ้ย กระหนกหรือเปล่าวะเด็กช่างเหรอ
อันนี้ก็แหนก
กระแหนกเหรอ เอ้ยเด็กกระหนกมาเด็กช่างมาเด็กช่างมา
เอ้ ยมาอีกแล้ว
ฮะ อะไรอะ
อะไรโบยบินโบยบินอะ
มีทุ่งนา อัคคีสาแสงอัคคีสาแสงเฮ้ยมีอะไรเฮ้ยเฮ้ยลูกอะไรลอยมาเฮ้ยมี
เออสวยสวยสวย อะไรอะ
โอ้ยโดน
นกเหรอ
โอ้ยโอ้ยเลือดลด
เหมือนนกอะนกมันปลาไข่ใส่อะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนีก่อนหนีก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
อะไรอะ ปวดขี
ปวดขี้อีก้แล้วเกมนี้มัน save ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ดูทรงน่าจะเซฟ
เดี๋ยวลองดูก่อน
สวัสดี ผมได้ยินมาว่าคุณคือ
ได้รับกุญแจอีกแล้ว
เดี๋ยวรับกุญแจอีกแล้ว
คนเจ๋งจากป่าหิมพานต์
เฮ้ยมัน save ได้มัน save ได้ทุกคน
ผมมีเรื่องอยากขอร้อง
ไม่ต้องขอร้องฉันพร้อมจะช่วยเธออยู่แล้ว
ใช่
ฉันคือคนเจ๋งจากป่าหิมพานต์
เออตีตีเหรอตีเหรอตีเหรอ
ตีกูเหรอฮะนี่แน่จะตีเหรอ เด็กช่างเหรอ
โดนสอบเข้าไปทีนึง
เด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอเด็กช่างเหรอ
เข้าหรอเข้าไปเข้าไหมเอ้ยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่อมันก่อนล่อมันมาก่อนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
มาดิมาดิมาดิ
มีเรื่องจะคุยด้วยฮะ เรียนไหนพ่อหนุ่มเรียนไหนพ่อหนุ่มฮะเรียนไหนพ่อหนุ่มอย่าซ่ากับพี่พี่หมัดเปล่านะน้อง
เออสวยสวยสวย
โอเคเจอเด็กแว้นหนีก่อนนี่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 
เด็กแรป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 
นี่นี่เด็กแรปเด็กแรปเด็กแรปนี่แน่
อ๋อมันจะร้องอวกอวกอวก
โอเค ตอนนี้เราต้องไปยิงนกด้วย เอ้ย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 โอเค
นกแล้วไอ้นกแล้ว โอ้ยต่อยนกล่วงเลย
นกแตกนกแตกแล้ว โอเค
ระวังเด็กแรประวังเด็กแรป
เหลือเด็กแว้นเอ้ยเด็กแรปเด็กแรปเด็กแรปนี่แน่เฮ้ยยิงได้กระสุนด้วย
เด็กแรปนี่ไงเด็กแรป กระสุน
กระสุน เอ้ยเด็กแว้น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 มาเออเอ้ยโอ้โหยิงรถระเบิดเลยครับ
เอ้ยเด็กแว้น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 โอ้ยเกือบ ดูตายคาที่กัน
ไหนดูสิ
ขนาดนกยังตุยอ่ะคิดดู
โอเค ทางสะดวกหรือยัง ใครที่คิดเอ้ยเอ้ยมีเด็กแรปเด็กแรปเด็กแรปนี่แน
เอ้ยเด็กแรปเด็กแรปเด็กแรป กระสุน
่ กระสุนหุ้ยกระสุนเพียบเลย
กระสุน กระสุน
เก็บกระสุนก่อน
โอ้โห กระสุน กระสุนอย่างเดียวเลยกระสุน
ไม่บอกไม่รู้เลย
จริง
ว่ามันคือกระสุนนี่บ้านอะไร เอ้ยเอ้ยเด็กแรปนี่นี่นี่แตกคาบ้านแตกคาบ้านไปเลยเด็กแรปหรอ
เอ้ยบ้านเด็กแรปอีกแล้วเอ้ยสวยเอ้ยเด็กแรปโอ้ยเด็กแรปสับวง
เอาเจ๋งอยู่แล้วเจ๋งอยู่แล้ว
เจ๋งอยู่แล้วเจ๋งแจ๋วเลยล่ะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กเอ้ยเอ้ยเยอะเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด
เอาปืนไปกินเฮ้ยเด็กอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เด็กอะไรวะ
เด็กอะไรอ่ะ
อ๋อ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 โอเคขอ save ก่อน
save save เลย
save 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 save
อันนี้คือเด็กไหนอะเด็กเมื่อกี้เนี่ย
โอเค เมื่อกี้ใครไม่รู้
เด็กไหนอะงงเลย
กระสุน
กระสุน
มีกระสุนให้ฉันอีกไหมโอ้โหดูร่องรอยกระสุนเจาะทะลุต้นไม้
โอ้ จริง
โอเค
กลับ
เมื่อกี้ผมเห็นมันมีกุญแจเอาเก็บมาแล้วนะ นี่ไงนี่ไง
โอ้นี่
เฮ้ย ได้รับกุญแจ
ได้รับกุญแจ
นี่มันกุญแจอะไร
กุญแจมีเสียงเชี่ยวด้วย
เปิดออกไป
กระสุนไม่บล็อกไม่รู้เลยอ่ะ
กระสุน โอเค ได้กระสุนมาแล้วยิงองค์แตกนะไม่อุ้ยเสียงองค์แตก
แควกเลย
นั่นหรือเปล่าโอ้ยนั่นประตูสีฟ้า
ลองเข้าไปดูว่า
นี่คือประตูสีเขียวเอ้ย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 
โอ้ยเด็กแรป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อเมื่อกี้เป็นเด็กหัดแรปอันนี้เด็กแรปตัวจริงไงแต่งชุดแบบ
โอ้ยเล็กตัวจริงเฮ้ยมันถือปืนอูซี่เลยนะ มันถือปืนกลเลยนะ
เอ้ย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 
เอ้ยนี่ยิงทีวีแตก เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยคุ้นๆนะ
นี่มันเหล้าขาวหรือเปล่า
ใช่เลย
โอเคเมื่อกี้เหมือนกินเหล้าขาวไปมันเพิ่มพลังเรา
อ๋อใช่ใช่
โอเคเปิดตูเฮ้ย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 พี่เบิ้มพี่หนวดพี่หนวด
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
หุย ได้กระสุนลูกซองของพี่เบิ้ม เจ๋งอยู่แล้วเจ๋งอยู่แล้วเจ๋งอยู่แล้ว
เจ๋งอยู่แล้วเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วอ้าวเอ้ยมี
เอ้ยกระสุนหมด
reload ด้วยเจ๋งแจ๋ว
เจ๋งอยู่แล้วครับก็พอตัวครับมาดิครับ
เอ้ยมี
อุ้ย
ได้รับกุญแจ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปืน
อูซี่
อูซี่
ปืนกลมือ
ที่ไอ้
ปืนกลมือ
ปืนกล
ดูซิว่าปืนกลมือจะแรงขนาดไหน
คงยิงแบบตึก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 
ไหน มีเหยื่อให้ทดลองไหม มีใครให้ทดลองกับเจ้าปืนกลมือไหม
เฮ้
ขอตรวจเช็คหน่อยสิ
โอ้ไม่มี
ยิงองแตก
โอ้โหไปทำอะไรบ้านเขาอีกเนาะ
ไม่รู้ยิงหมดไม่สนลูกใคร เพราะฉันคือคนเก่งจากป่าหิมพานต์
โอเค
เปิดประตูไป
ตัวอะไร
โอเคเฮ้ยผ่านด่านต่อไป
โอเค โอเคโอเค save ก่อนไหม
save save save
save ทับเลยปะ
โอเค เฮ้ย เฮ้ยใครเปิดเพลงวะ
จริง
ใครเปิดเพลงวะ เจ๋งอยู่แล้วเจ๋งอยู่แล้ว
เจ๋งโอ้โคตรรัว
เจ๋งอยู่แล้วเจ๋งอยู่แล้ว
โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะ
บอกแล้ว
เฮ้ย
กระสุน
อะไรอ่ะเมื่อกี้ ปั๊มเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
อะไรเสียงอะไร
อัคคีสาดแสง
โอ้โหเด็กช่างโคตรเยอะ
นี่แน่
โอ้
อ้าเด็กแว้น
ยเด็กแว้น โคตรเยอะเด็กแว้นเด็กแว้นโอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กลายเป็นฝีเอ้ย
เอ้ผี
ผีเฝ้าถนนไปซะไอ้น้อง ไอ้กูว่าเป็น
ไอ้ก็ขอคนนี่ให้ทำแปลก
ฉันก็คนเก่งจากป่าหิมพานต์ยังไงเล่า
ไม่รู้จะรู้ล่ะ
อย่าสงสัยไอ้น้อง เอ้ยเด็กแรปเด็กแรปในปั๊มเด็กแรปในปั๊มเด็กแรปในปั๊ม โอ้โหยิงโอ้โหยิงปั๊มระเบิดเลย
โอ้โอ้ย ปั๊มระเบิดโคตรโหด
ตายเกลือน
เฮ้ยระวัง
มอมถนัดแดงเหรอนี่นี่นี่
ปั๊มถนัดแดกปั๊มถนัดแดกโอเค
โอเคอ๋อมันต้องยิงปั๊ม
โอเคโอเค
ปั๊มแตกหมดโอเค ขักขักปุ๊กคืออะไรวะ
เฮ้ยมีห้องน้ำด้วยสำรวจห้องน้ำดิ
ไปดูห้องน้ำหน่อยสิห้องน้ำผู้หญิงละกัน
โอ้โหโรคจิตเหรอ
อยากเข้ามานานละห้องน้ำผู้หญิงอะ โอเคห้องน้ำสะอาดมาก
เฮ้ยไม่มีอะไรไปดูห้องน้องชายห้องน้องชาย
ห้องนังชัย
ห้องน้องชายมีอะไร
เสียงอะไรวะเฮ้ยโถฉี่แวะฉี่แป๊บนึง
เอ้ยโถเยี่ยว
โอเคไม่ฉี่ละ
มีคนมาขี้ใส่โถเยี่ยวอ่ะ
เปิดมาเฮ้ยประตู
เฮ้ย
โอเค
โอเค
ได้รับกุญแจขอ
save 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 มันน้ำลายไหลเลย
ไป เฮ้ยเสียงอะไรวะคู่
โอ้
อ้าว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 แอบอะไรตรงนี้จ้า
ย เอ้ยกระสุนสวยโอเค
กระสุน
กระสุน เสียงแบบไพเราะมาก
ไป
ปุ๊บ
ขอสำรวจหน่อยอันนี้ทุ่งนาไม่มีอะไร
โอเคเข้าไป
เข้า CJ หรือเปล่าเนี่ยร้านสะดวกขำไม่ใช่ละ
และสะดวกครับ
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
จริงเต็มเลย
เอ้าเกือบยิงผิดคนละอันนี้พนักงานนี่หว่า โอเค
เฮ้ยมีอะไรอ่ะ
มีขนมโอ้โหกินขนมเพิ่มพลัง
ขนม อ๋อกินแล้วเพิ่มมานี่เพิ่มเลือด
เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด คุณคือใครคุณคือพนักงานที่นี่เหรอคุณต้องขอบคุณผมนะที่ผมจัดการพวกเด็กแว้นให้
ไม่รู้ น่าจะใช่ มันไม่ขอบคุณนะว่า
ไม่ขอบคุณ
มันยืนชูนิ้วโป้ง
ไม่แปลกใจหรอกที่ไม่ขอบคุณปั๊มน้ำมันเขาระเบิดไปละ โอเคเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไร
เจ๋งอยู่แล้วเจ๋งอยู่แล้วก็พอตัว
เจ๋งดิเจ๋งดิเจ๋งแจ๋วเจ๋งแจ๋วเจ๋งดิเจ๋งแจ๋วเจ๋งดิเจ๋งแจ๋วเจ๋งดิเอ้ยโอ้ย
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดโอเค
พ่อระวังโอเค
ดูดิแถวนี้มีอะไรไหมป่าดงกล้วยเนี่ย
หันดงกล้วย
โอ้โหโอ้โหทางโคตรเยอะ เจ๋งอยู่แล้ว
เออสวยสวยโอ้
เอ้ยเด็กแว้นมา
ยเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้นโอ้ย
นี่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน
โอ้ยระวังระวังระวัง
กระสุน
กระสุน
ฉันต้องการพลังชีวิตฉันไม่ต้องการกระสุนตอนเนี้ย
เออพ่อระวังพ่อระวัง
โอ้เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด
พ่อระวังพ่อระวังระวัง
เรามีกุญแจแดงอยู่นะจริงอะ
ใช่ใช่ใช่ สวย
รีโหลด
สวยสวยสวย
โอเค
เด็กแล้วโคตรเยอะเลย
เยอะเดี๋ยวนี้เด็กแล้วมันมาไงฮิปฮอปกำลังมาไง
อ่า โอ้ระวังระวังระวัง
โอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ยิงทีโคตรแรงอ่ะ
โอ้โห
อุ่นเลยมั้งอ่ะ
เกือบเอาชีวิตไม่รอดเดี๋ยวขอไปเติมก่อน
โอ้
โอเคกินขนมเพิ่มพลัง
โอ้
โอเคได้มา เหลือแต่ปืนพกแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เพราะกระสุนหยุด
ระวัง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 
มาดิมาดิ
ระวังโอ้ยระวังระวังโอเคสวย
มาดิมาดิโอเค กระสุนกระสุนโอ้ยกระสุนบาน นี่แหละโอ้ย ยังแอบอยู่เลย กระสุนเฮ้ยเปิดประตูแดง
โอเคเปิด
โอ้ยของเต็มเพิ่มพลังก่อน
โอ้ โอ้
โอ้ยอันเดียว100เต็มเลย
โอ้ย
โอเค ได้รับกุญแจได้รับกุญแจสีเขียวมา
save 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 save
ได้กุญแจมาแล้วโอเค
โอเค
มา
มา
ไป
แกไม่รอดแน่
เดี๋ยวขอไปปราบทางนี้ก่อน
โอเค
เลี้ยวซ้ายมาก่อนในป่าในต้นไม้เนี่ยป่าหิมพานต์เนี่ย
สวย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 ยิงมาได้หมดยิงมาได้หมด
ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัย
สวย
โอเค ไอ้เด็กแว้นเหรอเด็กแว้นเหรอเด็กแว้นเหรอเด็กแว้นเด็กแว้นเหรอ
โอ้เด็กแว้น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 เด็ก
โอเคแต่ละซอยจะมีศัตรูไม่เหมือนกัน โอเค
โอเคได้
ลูกซองมาแล้วจ้ะ
ลูกสอง
หม่อมถนัดแดกหม่อมถนัดแดก
หมอบตะแดกหมอบตะแดก มาดิ
เด็กแว้นต้องเจอปืนนี้
เด็กแว้นเจอปืนรัว
นี่แน่นี่แน่
เออเออ
นี่แน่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 
เออสวยเออเอออ้าวพอระวังระวังพอระวัง
โอ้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 
โอเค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 
กระสุน ฉันต้องการพลังชีวิตของฉันฉันไม่ต้องการกระสุน โอเคตัวนี้เปิดไม่ได้ตอนนี้ เจ๋งอยู่แล้วเจ๋งตลอด
แจ๋ว เจ๋งแจ๋วเลยเจ๋งแจ๋วเลย
เจ๋งอยู่แล้ว ขักขักโป๊ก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 
เออสวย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 
ไม่ต้องสงสัย
สวยยิงหมดไม่สนลูกใครยิงหมดไม่สนลูกใคร
ไม่แน่ โอเค
สวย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 ยิง
นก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  โอ้ยนกเยอะนกเยอะ
โอ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเค
ผมไปทำให้พ่อคุณไม่สบายใจเหรอเนี่ย
save ก่อนเพื่อความปลอดภัย อยู่ไหนอีกโอเคหมดละ
กระสุน
กระสุนเพียบ อย่าสงสัยอย่าสงสัย
สงสัยอย่าสงสัย
คือป๊กโอ้ยเตรียมตัวโอ้เด็ก
กระสุน
โอ้
แว้นเด็ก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 แว้น
ย
ต่อคิวมาเลยต่อคิว
โอ้โอ้ โอ้ระวังระวังระวังอุ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะ
ต่อคิวมา ต่อคิวมา ไม่ต้องแย่งกัน
สวยสวย
มีแจกทุกคนอยู่แล้วกระสุนน่ะ
ไม่ต้องถามเพราะพวกผมมาถึงที่เอาดิ
นี่โอเค รีโหลดกระสุน
โอเคผ่านห้องนี้
เปิดมา
โอ้
แกไม่รอด
ตำรวจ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 
นี่ โอ้ยเลือดเกือบหมด โอเค
กุญแจ
ได้รับกุญแจ
เปิดออกมา
โอ้ยมอนพาแดงมอนพาแดง
โอ้บอมแดงบอมแดง
ตาย
ตาย
ไม่บอกก็รู้ว่าตาย
เอ้ยบอม
นี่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 
แดงโอ้ยเขาใหญ่ตัวจัด
โอ้ยเลือดน้อยมากตอนนี้เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอีกตัวนึง
หลงมาไงวะ หลงมายังไงหลงมายังไง
บอมเหมือนกันบอมเหมือนกัน
หลงมายังไงคนเดียวเนี่ยฮะมอม เดี๋ยวขอไปเพิ่มเลือดก่อน
มีอีกเหรอ
น่าจะมีเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวหาเพิ่มเลือดก่อน
หมดแล
ไม่มีอ่ะ
้ว
นี่แน่มัน้ไส้ยิงเลย
เอ ยเฮ้ยขอโทษ ไม่เติมสต็อกสักที
โอเค ได้ลูกซองมาละ ลูกซองคู่ใจมาแล้วจ้า
ลูกซองคู่ใจนายหิมพานต์
<laughs> ตัวตึงหิมพานต์แล้วเนี่ยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเราเข้าได้เปล่า
ลองเข้าดูดิลองเข้าดูดิ
ทำไมมันไม่เห็นทางเข้าอ่ะมันมีตึกอยู่
ทางลับเหรอไม่น่าได้
ไม่มีทางเข้าดูละกระโดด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 ดูละ
เอ อ
โอเค ลูกซองพร้อมออก
พร้อมลบพร้อมลบ
เฮ้ยเราใช้ปืนอะไรดีอ่ะ
นั่นดิ แต่ถ้าใช้ลูกซอง เด็กแรปมันจะตายเร็วนะ สวยสวย
โอ้โหเยอะมาก
สวย
ใครมันยิงอยู่จากตรงอุ้ยเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยมันมีคนแอบยิงอยู่
โห โอ้ย
โอ้โหรถระเบิด แตกเลย
อ๋อมันยิง
โอ้โหต่อยแม่งนี่แน่
พอยิงตรงรถดิมันจะได้ระเบิดแล้วก็โดนพวกเด็กโอ้ย
โอ้ย
โหดเกิน
ไม่รอดนะ ว้า นี่แน่
เออ
นี่แน่
สวย
นี่แน่โอ้ยเลือดไม่พอ
อุ้ย โอ้ยอะไรคว้าเขา
กำลังโหลด
ไม่ โอ
ดูดิ
้
อะไรครับเนี่ยด่านนี้ยากจัดเลย
ระวังระวังระวัง มันต้องยิงแล้วก็หลบยิงแล้วก็หลบ
โอ้โดนระเบิดรถตัวเอง
โอ
โอเค้
ย
โอเคเราจะยิงรถไกลๆแล้วกัน
โอ้ยโอ้ย
โอ
ใช้กระสุนได้เปลืองสิ
้
โอ้
โอ้
สวยสวย เอ้ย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 ระวังระวัง
โอ้ยจะแตก
โอ้โห
กูตาย โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วไปก่อนเจอกัน
ครับผม บ๊ายบาย